พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ทำตามความฝัน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับถึงแม้ว่าในพระธรรมมัทธิวไม่ได้ลงรายละเอียดในการที่ทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาบอกข่าวดีให้กับมารีว่าเธอจะตั้งครรภ์นะครับเพราะว่าในพระธรรมตอนนี้ได้เริ่มต้นเรื่องพระกำเนิดของพระเยซูคริสต์ตรงที่มารีนั้นตั้งครรภ์ในขณะที่เธอได้มั่นไว้กับโยเซฟนะครับแต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้อยู่กินด้วยกันแต่ว่านางมารีก็ตั้งครรภ์โดยเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับซึ่งโยเซฟในพระคัมภีร์บอกว่าท่านเป็นคนที่มีธรรมะเป็นคนชอบธรรมและเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้า ท่านก็ต้องการอยากจะปกป้องช่วยเหลือมารีก็เลยอยากจะถอนมั่นเสียลับๆแต่ว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมีทูตสวรรค์ได้มาปรากฏกับโยเซฟบอกท่านเกี่ยวกับเรื่องการตั้งครรภ์บอกท่านเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับมารีคู่มั่นของท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาศึกษากันต่อในพระธรรมมัทธิวบทที่หนึ่งนะครับตั้งแต่ข้อที่สิบแปดจนถึงข้อที่ยี่สิบห้านะครับเพื่อเราจะได้เข้าใจว่าความฝันหรือนิมิตที่โยเซฟได้รับจากทูตสวรรค์นั้นท่านจะเริ่มต้นกระบวนการดำเนินตามนิมิตความฝันและคำบอกเล่าของทูตสวรรค์อย่างไรต่อไปนะครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว ต้องขอถือโอกาสนี้ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับฟังรายการแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหว สถานการณ์ต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังเริ่มจะมีการแพร่ระบาดในระลอกสองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังก็ได้กรุณาถามไถ่มาว่าถ้ามีความจำเป็นต้องการเจลต้องการแอลกอฮอล์สำหรับฆ่าเชื้อโรคถ้าต้องการท่านก็จะดำเนินการจัดหามาให้นะครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์และในนามของเด็กๆทุกๆคนนะครับซาบซึ้งในความห่วงใยและความเมตตาที่ท่านมีต่อเราเสมอนะครับนี่เป็นค่าใช้จ่ายหลักๆที่เราต้องระมัดระวังเลยทีเดียวเพราะว่าทุกวันนี้เราก็ต้องดูแลเรื่องค่าอาหารการกินค่าความเป็นอยู่ของเราถ้าจะต้องจ่ายในการซื้อเจลซื้อแอลกอฮอล์อีกก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่ท่วมท้นเกินกว่าที่เราจะแบกไหวขอบคุณมากๆนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรท่านที่รับปากว่าจะจัดหาและจะส่งมาให้นะครับขอพระเจ้าเมตตาอวยพระพรในทุกๆสิ่งที่ท่านจะกระทำนะครับคุณผู้ฟังครับและสำหรับการฉลองวันคริสต์มาสของลูกๆบ้านพระคุณอุปถัมภ์ที่จะดำเนินการจัดขึ้นในปีนี้นะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องคุณผู้ฟังครับที่ได้ถวายทรัพย์เข้ามาที่ได้ส่งของใช้ของเล่นขนมและตุ๊กตาเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องเขียนต่างๆเข้ามาเพื่อที่จะร่วมสนับสนุนในการจัดงานวันคริสต์มาสให้กับลูกๆบ้านพระคุณอุปถัมภ์กันนะครับขอบำเหน็จพระพรของพระเจ้าจงตอบสนองและเป็นของทุกทุกท่านที่ระลึกถึงพวกเราเสมอมานะครับ คุณผู้ฟังครับและก่อนที่เราจะศึกษาในพระวจนะธรรมของพระเจ้าด้วยกันในวันนี้นะครับ ผมจะขอนำคุณผู้ฟังที่เราจะได้ใช้เวลาภาวนาอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันครับ และผมจะขอนำพระวจนะธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบ บางข้อบางตอนมาเป็นเค้าโครงในคำอธิษฐานของเราทั้งหลายในวันนี้ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เพียรรอคอยพระเจ้า พระองค์ทรงเอนพระองค์ลงฟังคำร้องทูลของข้าพเจ้า พระองค์ทรงฉุดข้าพเจ้าขึ้นมาจากหลุมอันน่าสลด ออกมาจากเลนตม แล้ววางเท้าของข้าพเจ้าลงบนศิลา กระทำให้ย่างเท้าของข้าพเจ้ามั่นคง พระองค์ทรงบรรจุเพลงใหม่ในปากข้าพเจ้า เป็นบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าของเรา คนเป็นอันมากจะเห็นและเกรงกลัวและวางใจในพระเจ้า คนใดที่วางใจในพระเจ้าก็เป็นสุข ผู้มิได้หันไปหาคนจองหอง หรือไปหาบรรดาผู้ที่หลงเจินไปตามความเท็จ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ พระองค์ได้ทรงทวีพระราชกิจอันอัศจรรย์ของพระองค์ และพระดำริของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ไม่มีผู้ใดเทียบเทียมพระองค์ ถ้าข้าพระองค์จะประกาศและบอกกล่าวแล้วก็มีมากมายเหลือที่จะนับ เครื่องสัตวบูชาและเครื่องบูชาพระองค์ไม่ทรงประสงค์ พระองค์ทรงเบิกหูของข้าพระองค์ เครื่องเผาบูชาและเครื่องบูชาไถ่บาป พระองค์มิได้ทรงเรียกร้อง แล้วข้าพระองค์ทูลว่า ข้าพระองค์มาแล้วพระเจ้าข้า ในหนังสือม้วนก็มีเขียนเรื่องข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ปิติยินดีที่กระทำตามน้ำพระทัยพระองค์ พระธรรมของพระองค์อยู่ในจิตใจของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้บอกข่าวเรื่องการช่วยกู้ที่ในชุมนุมชนใหญ่ ข้าแต่พระเจ้า ตามที่พระองค์ทรงทราบแล้ว ข้าพระองค์มิได้ยับยั้งริมฝีปากของข้าพระองค์ไว้เลย ข้าพระองค์ได้พูดถึงความสัตย์ซื่อความรอดของพระองค์ ข้าพระองค์มิได้ปิดบังความรักมั่นคงและความสัตย์ซื่อของพระองค์ไว้จากชุมนุมชนใหญ่โตนั้น ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์อย่าทรงยึดเหนี่ยวพระกรุณาคุณของพระองค์จากข้าพระองค์ ขอให้ความรักมั่นคงและความสัตย์ซื่อของพระองค์สงวนข้าพระองค์ไว้เป็นนิจ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงพอพระทัยที่จะช่วยกู้ข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเร่งมาสงเคราะห์ข้าพระองค์เถิด ข้าพระองค์ทั้งหลายขอรับกำลังขอรับการช่วยกู้ขอรับการทรงนำจากพระองค์เพราะข้าพระองค์จะประกาศถึงความรักความยิ่งใหญ่และความรอดของพระองค์แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นชอบแม้ว่าจะมีปัญหามากมายข้าพระองค์ทั้งหลายจะยืนหยัดยึดเหนี่ยวในพระกรุณาคุณของพระองค์ตลอดไป ข้าแต่พระเจ้าขอทรงอวยพระพรข้าพระองค์ทั้งหลายในการกระทำพันธกิจของพระองค์ตลอดทั้งวันนี้ ทูลอธิษฐานด้วยพระคำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังครับและพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับ มาจากพระธรรมมัทธิวบทที่หนึ่งข้อสิบแปดถึงข้อยี่สิบห้านะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่หนึ่งข้อสิบแปดถึงข้อยี่สิบห้า มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เรื่องพระกำเนิดของพระเยซูคริสต์เป็นดังนี้ คือมารีผู้เป็นมารดาของพระเยซูนั้น เดิมโยเซฟได้สู่ขอมั่นกันไว้แล้วก่อนที่จะได้อยู่กินด้วยกัน ก็ปรากฏว่ามารีมีครรภ์แล้วด้วยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่โยเซฟคู่มั่นของเขาเป็นคนมีธรรมะ ไม่พอใจที่จะแพร่งพรายความเป็นไปของเธอ หมายจะถอนมั่นเสียลับๆแต่เมื่อโยเซฟยังคิดในเรื่องนี้อยู่ ก็มีทูตองค์หนึ่งของพระเป็นเจ้ามาปรากฏแก่โยเซฟในความฝันว่า โยเซฟบุตรดาวิด อย่ากลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาของเจ้าเลย เพราะว่าผู้ซึ่งปฏิสนธิในครรภ์ของเธอเป็นโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ เธอจะประสูติบุตรชายแล้วเจ้าจงเรียกนามท่านว่าเยซู เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่จะโปรดช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากความผิดบาปของเขา ทั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อจะให้สำเร็จตามพระวจนะของพระเป็นเจ้าซึ่งตรัสไว้โดยผู้เผยพระวจนะว่า ดูเถิดหญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอลแปลว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรา ครั้นโยเซฟตื่นขึ้นก็กระทำตามคำซึ่งทูตของพระเจ้าสั่งนั้น คือได้รับมารีมาเป็นภรรยา แต่มิได้สมสู่กับเธอจนประสูติบุตรชายแล้ว และโยเซฟเรียกนามของบุตรนั้นว่าเยซู คุณผู้ฟังครับถ้าตามสถานการณ์แล้วโยเซฟตกที่นั่งลำบากมากเพราะว่าจู่ๆคู่มั่นของท่านก็ตั้งครรภ์โดยเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่งามและเป็นเรื่องผิดธรรมเนียมอย่างมากเพราะคนที่มั่นกันนั้นเขายังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับแต่พอคู่มั่นเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมามีอยู่ สองสาม กรณีอาจจะเป็นเพราะว่านอกใจอาจจะมีชู้หรืออาจจะไม่สัตย์ซื่ออะไรแบบนี้นะครับดังนั้นโยเซฟก็ตัดสินใจวางแผนว่าจะถอนมั่นเสียลับๆเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีการเสียชื่อเสียงเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าในขณะนั้น พระเจ้าได้ทรงเข้ามาช่วยเหลือและเปลี่ยนแปลงแนวความคิดนั้นทางนิมิตทางความฝันโดยทูตของพระเจ้าได้มาบอกให้เขามั่นใจว่ามารีคู่หมั้นของท่านนั้นไม่ได้นอกใจอะไรเลยแต่ว่าท่านตั้งครรภ์โดยเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วทูตสวรรค์ก็บอกว่ามารีตั้งครรภ์แล้วเด็กในครรภ์จะเป็นผู้ชายแล้วให้ตั้งชื่อเด็กคนนั้นว่าเยซู ซึ่งมีความหมายว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงช่วยให้รอดนั่นเป็นการยืนยันและชี้ถึงอนาคตว่าเด็กคนนี้ต่อไปเขาจะกระทำการเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อที่จะช่วยเหลือประชากรของพระองค์ให้รอดพ้นจากความผิดความบาปนั่นเองนะครับ และนอกจากนี้มัทธิวก็ยังได้กล่าวอ้างถึงคำพยากรณ์ของท่านอิสยาห์ที่ได้พยากรณ์ล่วงหน้าเอาไว้เกี่ยวกับชื่ออีกชื่อหนึ่งของพระเยซูองค์นี้นะครับว่าท่านจะชื่อว่าองค์อิมมานูเอลที่แปลว่าพระเจ้าจะเสด็จมาประทับอยู่กับประชากรของพระองค์และพระองค์จะทรงกระทำการต่างๆด้วยฤทธิ์อำนาจด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองนะครับ พระเจ้าได้ทรงสถิตอยู่กับเราและจะทรงช่วยคนของพระองค์ให้รอดพ้นจากความผิดความบาป ดังนั้นจึงเป็นข่าวดีและเป็นเหมือนของขวัญพิเศษที่พระเจ้าประทานให้กับมนุษยชาตินะครับและเราจะเห็นว่าในวันคริสต์มาสพวกเราทั้งหลายที่เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะได้มีการมอบของขวัญให้แก่กันและกันเพื่อเป็นการเล็งถึงว่าเราได้รับของขวัญพิเศษจากพระเจ้าคือพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและพระองค์จะช่วยเราทั้งหลายให้รอดจากความผิดบาปนั้นนะครับดังนั้นในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเราทั้งหลายจึงได้มีการมอบของขวัญให้แก่กันและกันเป็นการเล็งถึงการที่เราทั้งหลายได้รับของขวัญที่ประเสริฐจากพระเจ้าแล้วดังนั้นเราจึงมอบของขวัญแก่กันและกันนะครับขอให้เราถือโอกาสนี้มอบของขวัญให้แก่คนอื่นที่เขาต้องการที่เขาขัดสนและพร้อมกับการแบ่งปันพระกิตติคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อเขาจะได้มีโอกาสต้อนรับองค์อิมมานูเอลให้เป็นพระเจ้าของเขาในเทศกาลคริสต์มาสนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้จากลาคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีครับ
โดยว่าจะมีผู้หนึ่งทรงบังเกิดมาและทรงแบกการปกครองไว้บนบาทานเหล่าบรรดาประชาชาจะเรียกนามท่านเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์โอรัสมีภาพจงมีแด่พระเจ้าสรรเสริญพระองค์ในที่สูงสุดโอรัสมีภาพจงมีแด่พระเจ้าสรรเสริญพระองค์ในที่สูงสุดความสุขวันคริสต์มาสเต็มไปด้วยเสียงเพลงจิตข้าวันทาถึงองค์ผู้ช่วยให้รอดแต่คนทั้งหลายแสวงหาพระผู้ช่วยกุมารบังเกิดเมืองเบธเลเฮมโอรัสมีภาพจงมีแด่พระเจ้าสรรเสริญพระองค์ในที่สูงสุดโอรัสมีภาพจงมีแด่พระเจ้าสรรเสริญพระองค์ในที่สูงสุดองค์กุมารน้อยบรรทมอยู่ในรังยาทรงบังเกิดมาเพื่อไถ่โทษบาปประชาไม่มีความรอดอื่นใดที่ในโลกา คือพระเยซูพระบุตรองค์เดียวโอรัสมีภาพจงมีแด่พระเจ้าสรรเสริญพระองค์ในที่สูงสุดโอรัสมีภาพจงมีแด่พระเจ้าสรรเสริญพระองค์ในที่สูงสุดสรรเสริญพระองค์ในที่สูงสุดสรรเสริญพระองค์ในที่สูงสุด